สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Baby in Yellow และในวันนี้เราจะมาเล่นคืนแรกกัน การเป็นพี่เลี้ยง ถึงเวลานอนแล้ว โอเค พี่คิดแบบนั้นเหรอ หมายความว่าไงวะ โอเค ไป เริ่มกันเลยดีกว่าหวัดดีหนู เจ้าอะไรอ่ะหยิบขวดนมจากตู้เย็นนี่ห้องครัว ตู้เย็น มีรูปภาพด้วยเว้ย รูปภาพอะไรอ่ะ ไม่รู้ โอเค ไป ผมเห็นคนอื่นเล่นกันมาตั้งนานแล้วผมก็เลยอยากลองเล่นมั่งว่ามันจะน่ากลัวเท่ากับการที่เราต้องไปเล่นจริงๆหรือเปล่า โอเค เล่นกันเลยดีกว่า ทุกคนน่าจะเคยเห็นของคนอื่นแล้วนะ เห็นของยูทูบเบอร์คนอื่น What the นะ ซึ่ง ผมจะเล่นไปตาม อะไรดีวะ ช่างมัน มา นี่เลย หน้าตาแปลกๆนะเองอะหน้าตาอย่างกับฆาตกรพระเจ้า โอเค ไป ห้องนอนใช่ไหมเนี่ย ห้องนอน โอเค นี่ ห้องนอน อ้าว ปิด หนังสือนิทาน นี่ไง หนังสือเจ้าชายกับเจ้าแมว ผมจะข้ามไปก่อนเลยนะครับผม เพราะว่าคนอื่น น่าจะเคยเห็นของยูทูบเบอร์คนอื่นแล้วนะครับผม ผมจะข้ามไปเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เพราะไม่งั้นเมมจะเต็ม <laughs> โอเค มีตุ๊กตาด้วยเว้ย โห แต่น่าสงสารแปลกๆเว้ย เปิด ไป ดูทีวีบนโซฟา โอเค โอเค ดูง่ายดีนี่หว่า เฮ้ โอ้ย ถ้าเป็นคืนแรกที่ perfect เหลือเกิน อ้าว เฮ้ย เด็กร้องไห้ เดี๋ยว รอก่อน กำลังขึ้นไปด้วยความเร็ว เร็วได้แค่นี้แหละ เพราะเกมเนี้ยมันช้า โอ้ เด็กอยู่ไหนวะ เด็กน้อย โอ้ my god น่ากลัวจังเลย เอ็งใช้พลังอะไรวะ แล้วทำไมเอ็งมีบาดแผลอะ โอเค หยิบตุ๊กตา อ่านอะไรไปวะ อ่านอันนี้ใช่ไหม แมว อ่ะ แมว อ่ะ นี่ นั่น ปิด ฮ่า เจ้า ไอเด็กมันเปิดประตูเหรอ วบแต่ยังไงก็พักดีกว่า ไม่ต้องสนใจแล้ว โอเค ต่อมาคืนที่2ใช่ไหม น้องหัวเราะ ดูสิ ดูสิ ตลกไหม พี่เรื่องบอกว่า อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เด็กนั่นอยู่ไหนวะ โอ้ อ๋อ อยู่นี่ ดูอะไรอ่ะ ยังดูทีวีอะไรวะ ดูหน้าจอเปล่าเหรอ โอเค ก็ได้ ก็ เอาตรงนี้ เก้าอี้เด็ก แล้วก็ เอ้า อ้าวหาย ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ ขวดนม ฮัลโหลออกก็ได้ไหมออกไม่ได้อีก ใครมันล็อกประตูวะยกเว้นไอเด็กคนนั้น ใช่คนหรือเปล่าก็รู้โอเค เฮ้ยของหาย อยู่อ๋ออยู่นี่ ลอยได้ด้วยพระเจ้านี่มันอะไรกัน โอเคมา กิน โอเคไปเปลี่ยนโต๊ะไปเปลี่ยนผ้าอ้อม ที่โต๊ะโอเคเปลี่ยน ผ้าอ้อมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันมีชีวิตอ่ะเฮ้ยกลับมามาอยู่ในไอ้ตูดของไอ้เด็กนี่มานี่เลย ผ้าอ้อมโอ้ไม่เละหมดเละหมดโอ้ยปิด กลับมานี่กลับมานี่เลยไอ้ผ้าอ้อม มีชีวิตเฮ้ยมันไม่ควรมีชีวิตไม่ใช่เหรอเออมานี่เลย มานี่เอาหายไปได้มานี่ มานี่ มานี่เลย ฮึบ เออนั่น เจ็บตัวเลย ผ้าอ้อมเจ็บตัวนี่ซนดีนัก เออ ผ้าอ้อมซนซนโอเค เอานี่ เออ เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเออ เอ็งเป็นปีศาจเหรอทำไม เอ็ง teleport ได้อะ เฮ้ย เอ็งใช้ผลอะไรวะเอ็งใช้ผลประตูเหรอหรือว่าผลอะไร เฮ้ยไอเด็กนี่ไม่น่าจะใช้ผลปีศาจนะมันเด็กขนาดนี้ <laughs> โอเคก็ได้ เจ้ากระต่ายน้อยโอเคผมจะข้ามไปเลยแล้วกันนะ อุ๊ย ตั้งเด็กนี่ จะเอาอะไรอีกอะ อ๋อรู้แหละเจ้าตุ๊กตาใช่ไหมล่ะโอเคตุ๊กตาอะไรอะเมื่อกี้เราอ่านอะไรไปวะ หนังสือนิทานที่เกี่ยวกับกระต่ายโอเคหยิบกระต่ายมาเอาให้นางเด็กนี่ แล้วก็หยิบ มา โอเคโดดโดดโดดเด้อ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  โอเคปัดเดอ้าวแล้วตุ๊กตาหายไปไหนเฮ้ย ไอเด็กนี่กินตุ๊กตาเข้าไปเหรอ หน้าแหวะนะเพื่อน โอเคก็ได้ดูทีวีบนโซฟาก็ได้ เลี้ยงเด็กมาวันที่2แล้วเว้ยเอ้ย ใครกดกิ่งครับมาแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรขยับได้อ่ะ มาจากชั้นบนเลยแล้วดูมีรอยขีดด้วย เอ้ยไม่ใช่รอยขีดดีว่านี่มันรอยบาดเจ็บเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวจังอ่ะ นี่ก็ กดกิ่งไม่หยุดเลย อุ้ย เนี่ยมันขยับได้จริงๆนี่เก็บมา หายไปไหนแล้วอะ ลิฟต์อ๋อมีลิฟต์ด้วยเว้ย เราลงได้ไหมลงได้ เฮ้ยลงลิฟต์ได้ด้วยเหรอ อ๋อไม่ลงดีกว่า <laughs> น่ากลัวจังเลยอะไรอ่ะมันมีตาสัญลักษณ์อะไรแปลกๆอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะไม่ชอบเลยโอเคไป นอน โอ้ยพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้มาเลี้ยงเด็กนี่แล้วสินะ คืนที่3โอเคราตรีสวัสดิ์นะฝันดีอะไรน้องพูดว่าจะโชว์ฝันให้ดูหมายความว่าไงวะ เด็กอยู่ไหนวะมาอยู่ อ๋ออยู่ข้างบน แง่นอนหลับ โอเคไป เน่ คงไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแล้วนะโอเค กล่อมละ ปิดประตูปิดแล้วดูแล้วไม่เอาดีกว่า อู้มีเครื่องปิ้งขนมปังแล้วขนมปังก่อน แล้วก็แฮม กับชีสดีไหมไม่เอาดีกว่าเอาแฮมอย่างเดียวเลย กินน้อยครับกินน้อยเดี๋ยวบ้านนี้ไม่มีตังค์ โอเคปิ้งขนมปังโอ้ ชีสมีให้อาหารฉันอะไรอ่ะ โอ้น่ากลัวจังอ่ะ โอ้ my god <laughs> ยาวมากโอเคโอ้ what the hell ออกออกโอ้โหอยากกับเขาวงกตออกเร็ว ว้ายไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เราจะไม่อยู่เราจะไม่อยู่ออกไปออกไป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  ไป ให้นางเด็กนี่เด็ก นี่ เหมือนโดนปีศาจเข้าสิงอะไอเด็กเนี่ยแล้วบรรยากาศทำไมมันน่ากลัวจังอะโอเคอยู่เนี้ย เอาผ้าอ้อมอ้อมให้โอเค เอาผ้าอ้อมมาว้าวจำสเกต อะไรอะ โอ้โห ของเล่นกระจัดกระจาย ไม่เก็บของเล่นโอ้ my god ว้าย เหตุการณ์ฉุกเฉินว้าย ฮะ ไปเทขี้วัว ใช่ ไม่ใช่ตรงโน่นไงตรงไร่มะนาว ยังเขาไปเอาไม้ เขาไปเอาไม้ เขาไปเอาไม้ตั้งแต่เมื่อวานนะ เฮ้ย หลับสักที มานี่เลยโหหน้าตาน่ากลัวมาก โหขนาดหลับตานะเนี่ยไปได้โอ <coughs> อะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเอาไปเป็นปกคลิปได้ขอหน่อยนะนางหนู เออขอไปเป็นปกคลิปหน่อยเออ ดีมาก หยิบ โอเค อุ้ยมีตุ๊กตาเด็กด้วยหมุนโลก ตุ๊กตาเด็กน่ารักดี อ่ะ เอาเราไม่เอาอีกอ่ะอ๋อรู้แหละเราต้องเอาอันนี้ เฮ้ยทำไมตามเรืองแสงอ่ะช่างมัน น่ากลัวจังอ่ะ โอเคเราต้องรีบโอ้ยทำไมมันเป็นงั้นนะ โอเคอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยตุ๊กตา เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้มีบัลลังก์แล้วก็มีหนวดปลาหมึก โอ้โหข้างบน มันเป็นลูกกระตาอะไรบางอย่าง โอ้ มีหนวดปลาหมึกไง มันทีโพสมาหาผมแล้ว Good night Good night อะไรอ่ะ โอ้โหใครมันจะไปหลับฝันดีถามหน่อยเถอะ เจอขนาดนี้กูยอมตายดีกว่าหลับสงบเลยนั่นน่ะ อ๋ออีกตอนหนึ่งฮะโอเคนั่นก็เป็นทั้งหมดของเกม The Baby in Yellow ในคืนที่1คืนที่2และคืนที่3ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วผมจะมาเล่นต่อภาคนี้เลยนี่ มีลิฟต์ด้วยเฮ้ยนี่มันลิฟต์ที่เราจะลงไม่ใช่เหรอโอเคกดไม่ได้ด้วย